สวัสดีค่ะนักเรียนและท่านผู้ปกครองทุกท่าน มาพบกับคุณครูพัชริยาคำชูอีกเช่นเคย ในชั่วโมงวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านจับใจความ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที หน้าที่ สิบสี่ ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ การอ่านจับใจความหมายถึง การอ่านเพื่อหาส่วนสำคัญของเรื่อง ซึ่งเรียกว่าใจความ หรือใจความสำคัญ ตรงกันข้ามกับพลความ ซึ่งหมายถึงส่วนที่ไม่สำคัญ ใจความที่ปรากฏอยู่ตามย่อหน้าต่างๆของเรื่อง อาจอยู่ส่วนต้น ส่วนกลาง หรือส่วนท้ายของย่อหน้าก็ได้ การอ่านจับใจความควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง อ่านในใจทุกย่อหน้าอย่างละเอียด สอง ศึกษาความหมายของคำ สาม ตั้งคำถามว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม สี่ สังเกตประโยคที่แสดงให้เห็นว่าเป็นใจความสำคัญ ซึ่งมักมีประโยคอื่นๆ อธิบายขยายความหรือให้รายละเอียด ห้า จัดทำแผนภาพความคิดของเรื่องที่อ่าน ในชั่วโมงนี้คุณครูจะให้นักเรียนฝึกการอ่านจับใจความนะคะ โดยให้นักเรียนอ่านจับใจความบทที่หนึ่ง ครอบครัวพอเพียง ที่คุณครูได้มอบหมายให้ในชั่วโมงที่แล้วคะ ก็คือการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง เมื่อนักเรียนอ่านจับใจความเรื่องครอบครัวพอเพียงเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนแผนภาพโครงเรื่องให้เสร็จนะคะ เสร็จแล้วถ่ายส่งมาทางไลน์นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ